เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เล็กก็นั่งอยู่กับท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะ ถ้าเรามองว่าโรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษา แล้วก็เป็นสถานที่ที่เด็กๆ จากหลากหลายครอบครัว ซึ่งมีความแตกต่างมาอยู่รวมกัน นิยามของคำว่าประชาธิปไตยในโรงเรียนควรจะเป็นยังไงดีคะ
จริงๆแล้วเนี่ยประชาธิปไตยในโรงเรียนหลักใหญ่เนี่ยก็คงไม่ต่างกับประชาธิปไตยในภาพรวมทั้งหมดนะครับนั่นก็คือว่าเป็นหลักของการเคารพในเรื่องของหลักของเหตุของผลนะครับการเคารพเสียงข้างมากโดยไม่ละเลยความสำคัญของเสียงข้างน้อยผมคิดว่าหลักของประชาธิปไตยมันก็เหมือนกันเพราะว่าเป็นหลักสากลในโรงเรียนก็คงเช่นเดียวกันทุกฝ่ายที่อยู่ร่วมกันในโรงเรียนก็คงต้องฟังความเห็นซึ่งกันและกันนะครับต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่แล้วก็ขณะเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าเสียงข้างน้อยนี่ก็จะต้องตัดทิ้งไป
ค่ะ อืม
โดยไม่ให้ความสำคัญเราก็ต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างนี้อย่างเช่นกิจกรรมอะไรบ้างในโรงเรียนที่ท่านรัฐมนตรีมองว่าเป็นประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ
ความจริงเดี๋ยวนี้ไปไกลมากแล้วนะครับในโรงเรียนเนี่ยหลายแห่งเขาก็มีการ เลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนก็เป็นตัวสะท้อนอันหนึ่งให้เห็นว่าเรามีประชาธิปไตยในโรงเรียนที่ออกมาเป็นรูปธรรม นะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปมีส่วนร่วมในการประชุมสภานักเรียนไทยก็เห็นว่าเด็ก
ค่ะ
นักเรียนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีความก้าวหน้ามากมีความคิดความอ่านที่ทันสมัยมีความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยมีอะไรหลายเรื่องทีเดียวครับที่ออกมาแล้วก็สมควรแก่การที่จะต้องส่งเสริมสนับสนุน
อืมค่ะค่ะแล้วถ้าเด็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเขามองเห็นว่าประชาธิปไตยของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของอำนาจผลประโยชน์เป็นความขัดแย้งเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสังคมอะค่ะถ้าเขาเห็นภาพเหล่านั้นท่านรัฐมนตรีคิดว่ามันจะส่งผลยังไงต่อเด็กๆพวกนั้นไหมคะ
ครับ เราก็ต้องแยกกันให้ออกนะครับว่าประชาธิปไตยถ้าเป็นเรื่องของอำนาจเป็นเรื่องผลประโยชน์เนี่ยไม่ได้ผิด แต่ว่าเป็นเรื่องของอำนาจเพื่ออะไรถ้าไปใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนประโยชน์เพื่อคนส่วนใหญ่ประโยชน์เพื่อส่วนรวมถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับและความงดงามของประชาธิปไตยก็คือการที่มีความเห็นที่หลากหลายแล้วเราจะได้ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นเราต้องแยกกันอย่าไปมองแบบองค์รวมเหมาหมด
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าสมมติว่าผลประโยชน์แล้วผิดหมดถ้าผลประโยชน์เพื่อประชาชนถูกต้องครับอำนาจผิดไม่ใช่ถ้าอำนาจเพื่อประชาชนนั่นใช่เลยประชาธิปไตย
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับเรื่องประชาธิปไตยผมขยายความนิดหนึ่งเป้าหมายก็คือว่าต่อไปนี้เราต้องการให้เด็กเยาวชนของเราอย่างน้อยบรรลุเป้าหมาย2เรื่องหลังจากจบการศึกษา 1. ทุกคนจะต้องเชื่อมั่นศรัทธา ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดประการที่1ประการที่2ก็คือว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง รังเกียจและต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียงปัญหาของบ้านเมืองเราที่แตกแยกมาจนถึงทุกวันนี้แบ่งเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง2ฝ่าย3ฝ่ายส่วนหนึ่งมาจากการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมือง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้จึงเป็นประเด็นปัญหาที่มีต้นตอมาจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคำถามที่มาจากเพื่อนๆทางบ้านที่เข้ามาโพสต์ในเว็บไซต์ของรายการนะคะก็มีเพื่อนฝากถามมาด้วยว่าทำไมบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองของไทยในอดีตอย่างเช่น
เชิญเลยครับ
14 ตุลาหรือว่า 6 ตุลาค่ะไม่ค่อยจะมีการพูดถึงในบทเรียนของเมืองไทยเลยอะค่ะ
ผมเข้าใจว่าที่จริงถ้าไปดูในตำราเรียนก็มีนะครับมีการกล่าวถึงเหตุการณ์ ในวิชาที่เรียนว่าแต่ละเหตุการณ์มันมีอะไรปรากฏอยู่อย่างไรบ้างนะครับแต่ก็ต้องมีอยู่ตามสมควรแก่เหตุว่าควรจะมีจำนวนเท่าไหร่ถ้ามากน้อยจนเกินความพอดีมันก็ไม่มีความเหมาะสมก็จะมีหลายช่วงหลายเวลาผมเคยเปิดตำราเรียนนักเรียนดูฮะก็มีระบุอยู่ในนั้น
ค่ะ อืมค่ะ เป็นตำรามัธยมปลายอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ก็มีอยู่ในชั้นระดับของสพท.
แล้วก็มีเพื่อนฝากถามมาด้วยค่ะเกี่ยวกับที่มาของหนังสืออุดด้าจับปากกาพาเที่ยวอะค่ะว่ามีที่มายังไงบ้างอะคะ
อ๋อ อุดด้านี่ความจริงเป็นชื่อตัวการ์ตูนนะครับ
ค่ะ
ตัวการ์ตูนที่ผมเขียนขึ้นแล้วก็ความจริงเขียนมานานมากแล้วฮะเขียนมา ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวการ์ตูนอุดด้าเป็นตัวการ์ตูนการเมือง แล้วก็ผมเขียนการ์ตูนการเมืองมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นปี 3ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนที่เริ่มเขียนครั้งแรกนี่ก็ก่อนเหตุการณ์6 ตุลาพอดีครับ
นี้นะคะก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากๆเลยที่ทำให้วัยรุ่นอย่างพวกหนูได้เข้าถึงท่านมากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ได้รับแนวความคิดเชิงนโยบายกันมาเพียบเลยละสิ แต่ละอันเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเป็นจริงได้เนี่ย สถานศึกษาของเราก็คงจะน่าเรียนน่าอยู่มากขึ้นนะคะ เอ๊ะแต่ในแง่ของวัยทีนอย่างพวกเราล่ะ ได้รับแนวความคิดมาแบบนี้จะทำได้ไม่ได้ยังไง สงสัยกันละสิ อาร์ตเนี่ยนะคะเขาจะมีคำตอบให้เรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้ไปถึงที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วค่ะ เริ่มสนุกแล้วละสิ เราไปฟังกันดูดีกว่าค่ะว่า วัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยเขามีแนวความคิดประชาธิปไตยกันยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้ว เขาบอกว่าโรงเรียนนี้นะครับมีประชาธิปไตยเนี่ยที่ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นเลย ไม่เหมือนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ รู้สึกว่าเล็กเนี่ยจะไปคุยกับท่านรัฐมนตรีจุรินทร์มาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยในสถานศึกษา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้องๆเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเลยครับ น้องๆเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับประชาธิปไตยในสถานศึกษายังไง
ตั้มมองว่าประชาธิปไตยมันก็คือการที่ทุกคนเนี่ยยอมรับในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ทุกคนมองว่าเป็นตามครรลองเดียวกันและอยู่บนความที่ทุกคนพอใจซึ่งกันและกันนะครับถ้าเกิดเรามองว่าเป็นการเลือกตั้งนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดตั้มเป็นตัวแทนของนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยในการที่จะเป็นคนที่จะ เหมือนกับเป็นแกนนำของการหยุดเรียนให้มันมีการวันเรียนทั้งหมดวันเดียวพอแล้วก็หยุดเรียน6วันใน1อาทิตย์นะครับโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับต้องมองว่าเป็นสิ่งที่คนควรจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องก่อนดีกว่าและเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับได้ด้วยแล้วค่อยเรียกว่าประชาธิปไตยดีกว่า
อือฮึ อือฮึ อ๋อ อ๋อ
โรงเรียนของเราเน้นตั้งแต่ให้นักเรียนพัฒนานักเรียนเองด้วยการทำงานกันเองเพื่อนักเรียนเอง
อือฮึ
และจะมีคุณครูเป็นคนคอยดูแลช่วยเหลือเท่านั้นนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่บอลเชื่อว่าเป็นประชาธิปไตยที่ดีของสังคมต่อไปในอนาคตครับ
อืม
ครับก็ในสำหรับนั้นนะครับนัทก็คิดว่ามันคือการสอนให้กับนักเรียนนะครับได้รู้ว่าการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยคืออะไรสิทธิเสรีภาพหน้าที่ของตัวเองเนี่ยคือตรงไหนแล้วก็เราปฏิบัติตามตรงนั้นให้ถูกต้องครับจะได้ไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งสังคมอะครับ
อืมแล้วที่เขาบอกว่าโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยมีประชาธิปไตยที่ไม่เหมือนที่อื่นไม่รู้ว่าไม่เหมือนยังไงครับ
ก็ไม่เหมือนตรงที่ว่าเรามีทั้งสภานักเรียนแล้วก็กรรมการนักเรียนครับ
อือฮึ อ๋อมีทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ
เหรอครับ
ก็เหมือนกับว่าเราจำลองมาจากรัฐสภาจริงๆอะครับพี่
อ่าฮะ
ก็คือว่าสภานักเรียนเนี่ยจะทำในส่วนของเหมือนกับรัฐสภาคือออกกฎระเบียบต่างๆครับแล้วก็ดูแลเรื่องของกิจกรรมชุมนุมมีการตัดงบประมาณเป็นต้นนะครับเป็นสื่อกลางครับประสานงานระหว่างนักเรียนกับกรรมการนักเรียนให้ทำงานไปได้ด้วยกันนะครับ
อ๋อแล้วส่วนของคณะกรรมการนักเรียน
ครับเราก็จะมีการที่เป็นเหมือนกับว่าองค์กรนักเรียนที่ทำงานเป็นการปกครองนักเรียนโดยนักเรียนเพื่อนักเรียนเองจริงๆนะครับ
ถ้าเกิดมีทั้งสองอย่างนี้เรียกได้ว่าโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนเปรียบกับเป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งเลยแล้วนอกจากการบริหารนักเรียนเนี่ยที่มีความแตกต่างจากโรงเรียนอื่นแล้วเนี่ยพี่ได้ทราบมาว่าการเลือกตั้งของโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยก็มีความแตกต่างเหมือนกัน
มันเป็นประเทศเล็กๆใช่
ก็คือโรงเรียนของเรานะครับ นับว่าเป็นโรงเรียนนำร่องในเรื่องของประชาธิปไตย เรามีการเลือกตั้งเหมือนกับสนามจริงของประเทศไทยเลย
ใช่ครับจะมีตั้งแต่การเลือกตั้งแต่การหาเสียงเรื่องการดีเบตหรือว่าการพูดหน้าเสาธงหรือว่าทำการมีป้ายหาเสียง
อือฮึ
ทั้งเรื่องการเดินตามหาน้องหรือว่าเหมือนกับการเลือกตั้งจริงที่แบบไม่มีการนั่งรถไปแล้วก็มีการพูดโทรโข่งใช่ไหมครับ
อือฮึ
เราก็มีเหมือนกันนะครับสามารถทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็จะมีการตรวจสอบการเรื่องว่าใครทุจริตใครฉ้อโกงใครเอาขนมแจกน้องหรือเปล่าโอ้โหอย่างนี้ก็มีทุกอย่างแบบนี้
โอ้ แล้วอย่างนี้น้องๆเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับผู้ใหญ่ที่เขามอบนโยบายลงมาให้เราบ้าง
ทางโรงเรียนเทพศิรินทร์ของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีกิจกรรมที่ดีๆ
อือฮึ
มาให้นักเรียนมากมาย คือผมมองว่าตรงเนี้ยท่านผู้ใหญ่อะครับ
อือฮึ
คือผู้ใหญ่เบื้องบนน่าจะมองมาและสนับสนุนเราตรงเนี้ย
อย่างที่เห็นก็คือว่าถ้าเกิดท่านได้ลองมองลงมาตรงนักเรียนจริงๆอ่ะได้รับรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆก็ทำให้งานที่ท่านได้ออกมาจะเป็นสิ่งที่ตรงกับที่เราต้องการพอดีอะครับ
คือบางทีมันไม่ใช่ว่าเราต้องเรียนอย่างเดียวครับมันก็ต้องทำกิจกรรมด้วยเพราะถ้าเรียนอย่างเดียวมันก็เครียดไปอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
พี่
อ๋อต้องควบคู่ไปทั้งด้านวิชาการแล้วก็ด้านกิจกรรมด้วย
ถูกครับ
ใช่ครับ
คืออยากให้ท่านผู้ใหญ่เนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญทั้งสองด้านว่าอย่างนี้เถอะ
มันน่าจะเท่าๆกัน
อ๋อ ครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆมากที่ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยในสถานศึกษาครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ